ผัดเผ็ดหนูเด้อพี่น้อง
ข่าวตีกินอันนั้นก็ตี
นะกินยาอยู่
เดี๋ยว
เอากินยาอีกนะฮะ
ฮะ
คือคือเสียเดือดแปลงนะพี่นะ
มีไข่มีหยังอีกแล้วเนาะต้มกับไข่วะ
เออก็เคยไข่อยู่น้ำเขานี่เนาะ
เดี๋ยว
<laughs>
ดองน้ำผึ้งเนาะเดี๋ยว
มันเหมือนออกกำลังกายในส่วนนั้นมัน
ไปทางกันเด้อไปทางกัน
มีแต่แบบกาย
ไปทางกัน โทรหาอี
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่สุขุทุกคน มื้อนี้ได้หนูมาตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดพี่น้องผัดเผ็ดหนูเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย บาซีออกออกมาหน้าตาเป็นแนวไหนเนาะ <laughs> ตอนนี้ให้บ่าวเอกำลังคั่วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็ เดี๋ยวขอจะเป็นคน ผัดเองเนาะ ให้บ่าวเอเป็นคั่วให้ เฮาโลกคนอิหยังเรียบร้อยบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายซื้อไก่นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยว YouTube เพิ่นสิติดเดืองเนาะ ถ่ายไกลๆเนี่ยตอนคั่วตอนหยังนี่เดี๋ยวเพิ่นสิ บ่ให้ลงอีกติดเดืองอีกสออีกเนาะ ถ้าเบิ่งตอนคั่วแล้วพี่น้อง กำลังตำพริกแกงพี่น้อง เครื่องเคียงเขาเนาะ <coughs> มีวนไข่กระเทียมหัวหอมแดงเนาะ แล้วก็บักพริกพี่น้อง อาจจะบ่แดกคือ คือพริกอันนั้นเนาะพริกแกงเขานะ เพราะว่าตำเอาบ่ได้ปั้น ตอนนี้กำลังผักเนาะ เอาแบบ ผัดผัดแบบหมุนเนาะ ตอนน้อยๆ โซ่โซ่เนี่ยเลย
หึ
เอาหัวมาโซ่เนี่ยเดี๋ยวเขาสิบ่เชื่อมันหนู
หนู
อันนี้เห็นว่าวัวมันไม่เนาะ ถ่ายไกลบ่ได้ไกลบ่ได้นี่หัว
ไข่ไก่ก็ได้
หนูหน้าเนาะหนูแพงบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ แนวแสบอาหารบ้านนะหน้า เครื่องเคียงเขาก็ตำเรียบร้อยนะ จักหน่อยเดี๋ยว
มันก็พอกินอยู่เนาะ
อืม
มันก็บ่ได้อันนี้ปานใด
เราสิลงมือเลยเนาะเราเตรียมเครื่องยังเรียบร้อยไปแล้ว เครื่องเขาครบเลย เป็นใบกรูด ใบกะเพราเนาะบักเขือบักแข้ง นี่เป็นเครื่องเทศเนาะ
บ่เล่นบ้านยังเห็นเบิด
ฮะบ่มันบ่แตะ
ปลา
อันนี้เขาซับเนี่ย อันนี้เป็นตับมันเลย
เห็นบ่ได้
เอาเลย ใช่
อืม
เครื่องเคียงเขาเนาะหรือว่าฝั่งใต้เอิ้นก็ว่าพริกแกงเนาะ
อืม
อันนี้ เฮา ตำบ่ละเอียดเนาะก็ตำให้มันจังคักไปหน่อย
สมุนไพร
ใส่หมกพริกใส่หยัง อยู่นี่เบิด เจียวน้ำมันให้มันหอมๆก่อนเราจึงสิเอา หนูลงใส่ อืม โอ้ย เอา เออ ใส่น้ำมันหน่อยผลบ่เนาะ
อืม
เอาปรุงเลยเล่น ใช่ละ โอ้ มันสิไหมก่อนเว้ย
บ่ไม่ดอก
อันดับแรก น้ำมันหอยครับ ว่าใส่น้ำก่อนเป็นยังไง
ฟ้าว
ใส่น้ำหนึ่ง ปลาครับ หมวไปเรื่อยนะมันแสบเองมันหรอก หน่อย
ปรุงแบบปรุงแบบ เอาอันนี้แล้วนะ ปรุงตามใจเชฟ
อืมตามใจเขาโดด
อืม
มันต้องมีหลักการเองมันต้องมีสูตรมันต้องมีหลักการ
ต้องมีสูตร
ใส่มันเบิด นี่ อะไรก็เข้มนะเว้ย เห็ดแบบบากลเนาะ เห็ดแบบว่าสากลใส่เบิดมีหยังมันใส่เบิด
แซ่บเอง
อืม ผงนัวใส่หลายๆเดี๋ยวมันสิแสบ
<laughs> พอแล้ว
มันเข่าไล่ป่องไปเด้ น้ำตาลน้อยหนึ่งเนาะ
เวลาเออดาทากินนี่
กินเว้ย
กิน
ฮะ
กิน
กินที่กันวะนะ
ดูกินกับ
เอ๊ะขบไปแล้วนี่เขาใส่เนาะ
อ้าวดีกว่า
มักหนักไม่ได้หรือมักแบบแห้งๆ ไปเย
เอาเอาแบบแห้งๆกันซะ
แห้งๆวะ
เอาแบบ ซุ่มซื่นเอาซะ
เออพอได้จับหนัก จับนะ นี่ใส่เรื่อยได้นี่เผื่อมันเปื่อย มาแข่งกับมะเขือ นี่ ผัดเผ็ดหนูเนาะดีแซ่บคัก ลงใกล้เอ้ ผัดเผ็ดหนู
เป็นปีนะบ่ได้กินเนาะปีสองปีแล้วเนาะ ก็บ่ได้กิน
บ่ หุ้มใบ โอเคเดี๋ยวจักหน่อยมาพี่น้องมาเบิ่งอ่า
อ่า
เป็นแต่แสบเขาวะ ใส่น้ำอีกชาติน้อยหนึ่ง เพื่อได้สด
ว่าตับมัน
ใส่อันนี้ได้แล้วมัน
ใบกะเพราบ่
อืมพระเอกครับ
แบบบ่ได้เด็ดเนาะ
โมเดล ที่ได้แต่ขาดอ่ะเด้อ ขาดยังไง
บักเนี่ยกล่องบักน้อยๆฮะนะน้อยๆฮะเออพริกไทยบักพริกเน้นอันน้อยๆพริกไทยอ่อนพริกไทยดิบ
พริกไทย พริกไทยอ่อนพริกไทยดิบ อ่า
ขนาดสารคักแล้วฮะ ปลามันบกปลามันแห้งมาเลยยังอยากกิน
ว่ามันแห้งโห
เออพอดีงามเลย
อืมหนึ่งสองสาม
อ่า
จ้า โอเคโอเคสุกแล้วสุกแล้ว สุดยอดดีไป จะชิมกันนะมันขาดเรือยังอยู่บ่
ไป
อืม แซ่บเว้ย
แซ่บบ่
อืมแซ่บไปดิใจเหมือนนัวร้านเนาะ
โอ้ <laughs> บ่แซ่บ
ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง เค็มโผล่กันนะบ่
โอ้ผักอะไร
ปรุงใส่ระบัน
จับออกรถ
กระทะก็หูเดียวเนาะ หูเดียวเฮ็ดให้กาดมัน มาเห็ด ตักเลย
โอ้กินฮอน
ใช้งานแล้วน้อง
กินตอนฮ้อนๆนี่ข้างกันนี่ เฮ้ย
ผัดเผ็ดหนูเด้อพี่น้อง อืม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  ได้เสียงมันตัวเดียวเนาะ
ตัวเท่าไรซื้อมา
สี่สิบบาท
สี่พัน โอ้กับพวกกินนั่นแหละ โอเค ปลาโถ
ไป ลุย
<laughs> เพื่องเพื่อง
ตาตีแล้วเนาะ
<laughs> นี่เพราะเพื่องจานให้ดอน
โอ้ยกับบีนะเฮ้ยสิได้
บอกไว้โลกัดเพื่อแห้ง ปลาเพื่อง
เรื่องหรือว่าห้างไก่เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ร่างไก่ คอยแล้วนั่งนี่มุ่นบ่ได้นี่
ต้องนั่งที่ไหนมุ่น
ให้มาดูดจนแก่ไปเลย
คอยนี่แหละ
เอาตัวนี้ห้องเด้อ
มันนั้นสูงโพด
ลูกยัง
โอ้
โอ้แต่เจะของประเทศนั้นจะมันจากว่าตัวใดเป็นตัวเลย
ใช่
อืม
สบายดีพี่น้อง
สวัสดี
สบายดีเด้อ
กินอบหนูเออ
ผัดกะเพราหนูผัดเผ็ดหนู
ผัดเป็ดผัดเป็ด
ผัดเผ็ด
นี่เข่าเด้อจกเอาเด้อ
ไปเฮ็ด ไปเป็นคนเฮ็ด
ฝีมือเอาอีกแล้ว
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดกับข้าวหนูใส่บักอีหยังนี่บักยุ่มเลย
<laughs> บักยม
แข็ง
อืม
แข็งมะเขือเนาะกินด้วยกินด้วย
มันมักเฮ็ดแบบสไตล์ไทยนะดอน
กินกัน
ข่าวตีกินอันนั้นก็ตี
นะกินยาอยู่
เดี๋ยว
เอากินยาอีกนะ
ฮะ
คือคือเสียเดือดแปลงนะพี่นะ
ฮะ
มีไข่มีอย่างอีกแล้วเนาะต้มกับไข่วะ
เออก็เคยไข่อยู่น้ำเขาอยู่เนาะ
ดองน้ำผึ้งเนาะนี่เนาะ
มันบ่ได้ออกกำลังกายในส่วนนี้มัน
ไปทางกันเด้อไปทางกัน
มีแต่หลอกกาย
อืม
ไปทางกัน โทรหาอยู่ไสนอนแนวบ่นอนอยู่อู่ เจ้าฮะ
เอาไงที่มันอยากนะ
โอ้
เออนะ
แม่งเฮ้ยสมพี่ดึกเฮ้ยป้าเบิดเดือดเดียว
สองคนเลยนี่ลูกหนึ่งนี่
คักนะว่าอีนะว่าอีกับว่าเรานี่คัก
อืม
มาเฮ็ดเรื่องนี้เฮ็ดคัก
บ่บ่
คักเว้ย
อืมว่าดิ
โอ้ ให้เว้าในตอน
เดี๋ยวจับเหนียวเจ้าเหนียว
เออ ตับหนูยังบ่ใหญ่นะ
ตับหนู เป็นใหญ่แน่
จำตับไก่ไปซาว
อ่าสับตับไก่ดีเลย
ตัวว่าแซ่บ
อันนี้ว่าเครื่องหนึ่งมันนะครับ
บ่
อืม
บ่ได้อันนี้อีนะจังว่ามาเฮ็ดมานี่มาว่ามึงว่าสิเฮ็ดเป็ดตัวสิเฮ็ดสิบ่นี่ได้เฟืองตัวนี้มาว่า
ตัวใหญ่แต่
อืม
เฮ็ดเป็ดอบเฟืองมาว่าเฟืองเลยบักแถวมากบ่ได้เรื่องน้ามาว่า
อู้ขักดีว่ะ
มาหายตัวแรกหนึ่งตัวมาเฟือง
ไปกินเบียร์แล้วพี่เรากินเหล้า
มันมีเงินเลย
ของแก้ม
มีเงินสูเดียวเอง
บอกว่ากินแน่เลยมันต้องกินแล้ว บ่ดีว่ะ
กินยากไหมกินยา
ยายไง ยาดีไอเป็นไอบ่
ขอ
เจ๊น้อยนะเขาเห็ดเลย
มันแบบ
ไป
อ่ะ
ขักมาเลยนะ
กินตับมันเบิ้ง
เป็นด้วยกันเนาะเช็ดให้เดียวเด้อ นี่
บ้านเหรอ
จะกินยังไงกินเอาเบิ่งเบิ่งเอา
จบนะผมบ่ให้กูเบิก
เพื่อเป่าพูดเลยแหละ
มักพักเนี่ยก็ซื้อมามาติ
ที่ไทยเนาะ
อืม
ใส่วัดกลางอยู่แบบนี้
เฮ็ดคือเฮ็ดเดือดแต่งเลย เดี๋ยวเอา
ซื้ออะไร
ไม่รู้
โอ้ย
ตัวนี้จะพันอะไรใช้เป็นโลกอะไร
สี่สี่สิบ
ตัวนี้ว่าสี่สิบพันคุณน่ะ
อืม
นู้นก็แพงเลยเนาะ ก็แม่เงินบาทคือ
บาทสุดเนาะ
เป็นได้เอารถมาจอดไปขาย บริมาร้านเหมือนเป็นแบบเปลี่ยนไปเนาะ
ราคา ราคาสีเนาะ
แล้วถ้าซื้อเนี่ย
อืม
ย่อเลย
บางคนในอย่างคนเดียวเลยอย่างคือจ้องไอ้น้อง
ต่างขึ้นเนาะ
อืม
ทางคือคำว่าร้อน
ก็พอแอบผายแอบยังเนาะ
แต่เพื่อนมาตาเชื่อ
เดี๋ยวถ้าซื้อเฮือนดู
บ่ มันหนาวตัวนี้มา
กูมาเวียนนี่เฮ้ยมันแอบยังไง
หนีมาปวดลงแหละตัวบ่เห็นตอนมันหนาวฮะ มันหนาวอีดีมันลบ
อาซามดอกว่าจอดนี่ดึงออกสิ
อืมเอาสามรอบมาจอดยี่ว่าเอาเอารถไถมา
ดึงออกเบิดนะ
ดีแล้วแต่บางไฟเขาบอกมามาดินไฟเนาะกำลังไฟควรขึ้นเนาะ
เขามาเลื่อนกำหมดแล้ว
อืม อย่างมาร้อนเข้าว่า
เราแอบผายจะได้เห็นก่อสร้างเนาะ
ใหญ่ก็เน้นมาตาเชื่อ
เอาเห็นแล้วก็ต่อเติมเฮือนเนาะ ต้องแอบผายเฮือนเนาะอยากเดินแบบมันฝุ่นไปเฮือนเขา
ใครต้องการเครื่องอัดฟางมือสองทักหาหวาร้อนนะคะ
บ้า
เมื่อกี้มันไปอัดมันก็ได้ได้ก่อนนะได้เป็นชิปปลายเหมือนอัดอันบ่พอมือ
เอา มันก็ได้ได้แล้วก็ดูหมด
นะเฮาอัด บ่เฮาอัดแน่นโพดนะ
โอ้
บ่แน่เนาะคันบ่แน่
แน่น
เนี่ยไม่เคยเนี่ยเลย
แน่น
แหนม
เนี่ยยังคือมาลมบ่บ่อย
แต่มันมัดบ่ดีซื่อๆ
บ่
เครื่องมัดมันบ่ได้
มันแหนนไหมมันมันเป็นน้ำไหมมันอะไรเนี่ยเขาหยัดแหนนไหมมันเทมัน
เขาว่าน้ำมันท่า
มันแหนน
แล้วก็หนึ่งก็น้ำมันพืช
มา
มันหมื่น บ่ได้บ่เนี่ย
ทางไหนดี
กระทะนี่
มันยากทางนะ จะไปทางไหน
มันเฮ็ดอะไรโอเค เป็นเฮ็ดอะไร
เฮ็ดแบบเฮาเฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดแบบซั่น ตัวเฮ็ดได้ซั่น
มันแปลงเอามันแปลงหรอบ่ ต้นหักอ่ะ
อืมโอ้ยตอกตะปูค่าไว้ก็ได้
บัตรเขาอัดก่อนเท่าไหร่เลย อัดไป
ก็ ประมาณสามสิบพันซ้ำ
โอ้ย กี่ออกวันทุ่มบ้านหน้าทีมหน้ามันเก่าก็มอแถวอีกเนาะจักสองมือจะเข้ามาอีกเนาะ ก็มีคนซื้อ
สองมือได้ก่อนอยู่แล้ว
อืม เนาะหารายได้เลย
นั่งเฮ็ดอยู่ห่ม
บ่มือน่ะคันเราบ่พ่นเขาก็ได้อยู่ดอกติดประมาณสิบ
นั่งเฮ็ดอยู่ห่มหั่นบ้าเมียเนาะ
แบบพวกใช้กองเขา
แทงรถหมดมือเนาะ
อืม
อยู่ห่มนี่
บัดนี้ไปกินไปกินเบียร์แน่ มาว่าสิอัดอีกตอน
มันก็ไม่ยินได้เลย
อืมเวลาคนน้ำ
แห่เบิดข้ออย่างนี้ว่า โตมาก
ส่วนน้ำผึ้งมันบ่อยากเผ็ดเนาะกลัวเนาะ
อืมบานหัว
อืม
บอกมึงไปใส่หัวบักเทียม หัวหัวบักบัวแดง
แม่นบ่
มันบานน้ำหัวบักบัวแดง อากระแสของมันอยู่หรอ
ใส่ต้อง่ายได้เพราะว่าแดงมันเนี่ย อยากอยากสวดพวกว่าบัวแดงนะทอดตอกง่ายๆ
บ่เอ้มันถ่าย
เออมันอยากได้สวดพวกบัวแดง
บ่ คันเราใส่หัวบัวแดงบ่ต้องใส่น้ำตาลได้ก็ได้ต้องใส่น้อยหนึ่งจำมันหอมน้ำตาล
บ่ต้องเดินไกลไปหาอยู่ทุ่งซีนี่ก็มีบ่ต้องไปมันซ้อน
หัวต้องขาคุณ
บอกไว้จะได้ว่าสัตว์ไปวันซ้อนมันแซ่บเนาะ
ตามหน้าที่ไงเนาะมาไปเนาะ
อืมบ่ถึงสาวที่ว่าไปกัน
จมน้ำยังบ่พดกลับมายังอืดอืดอยู่
โอ้อันนี้ก็บ้านอันเราก็บ้านเนาะเนาะ
อืมโอ้ยลองลำเปิดให้
ใช่ไม่ได้อำเภอ
ก็ไอ้กามยังเป็นตาแซ่บแนวดองหมกเหมา
อ่าบ่มองมันเป็นแซ่บจะได้บ่ได้บานบ่ได้
หมกเหมาซุกสีมันออก อะไรกับเราอันนั้น ได้กับเราเนาะไปเลย
อันนั้นก็บ้านบ่
บัดนี้ซีธรรมจักร
บ่ดองหมักองุ่นสิบ่แซ่บกว่าบ่เนาะ
ใส่ว่าเอ็มจังค่าอร่อยเนาะ
ไปแล้ว
เอ้าแต่ว่ามันก็ยังเฮ็ดมากับหมักองุ่นเขาลองหมักองุ่น
ไปใช้ก็บอกคนอยู่แกนเลย หมูว่าไปใช้เคยซ้ำจอกสอน
อืมกูใส่น้ำปลาตัวถ่ายเข้มๆอันหนึ่งเนาะ
ข้าวอยู่
หรือว่ามันสิอิ่มบ่ อ๋อเดี๋ยวบ่กินข้าวเนาะผมว่าไงเนาะ
เดี๋ยวห้องแก
เดี๋ยวมันบ่ถึง โจ๊กมันบ่ถึงเมื่อเฮากิน
อ่ะเอาเนาะ
มันเบิดแต่มีแต่โตกิน บอกได้
มีตัวจะได้ผมมาไม่ได้บอก
โจ๊กก็บ่ถึง
เดี๋ยวมากินข้าวแต่ว่าเลย
ไปเนาะพี่น้องเฮาสิปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันอี พีหน้าพุ่นแหละ สบายดี
สบายดี